ถ้าเรือดำน้ำเป็นเรือธงที่กองทัพเรือเชื่อว่าจะเข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บให้มีกำลังรบในทุกมิติ รถถัง วี ที สี่ ก็คงจะเป็นเขี้ยวเล็บที่จะเข้ามาเติมเต็มกองทัพบกในยุคนี้เช่นกันนะครับ
กองทัพบกมีแผนที่จะปรับปรุงหน่วยทหารม้าครั้งใหญ่ค่ะ เป้าหมายคือการจัดซื้อ วี ที สี่ จากจีนอีกเกือบ สี่สิบ คัน จะทำให้กองทัพบกมีกำลังรบประเภทรถถังในยุคที่ สาม ตามหลักสากล ติดตามจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
ขีดความสามารถของทหารม้า และการบูรณาการภาพรวมกำลังทางอากาศ หน่วยรบพิเศษและปืนใหญ่ ในการฝึกกรมผสมทหารม้าเฉพาะกิจ ของกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ ในพื้นที่ฝึกบ้านดีลังจังหวัดลพบุรี โดยมีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ ผู้บัญชาการทหารบก ลงพื้นที่ติดตามการฝึกด้วยตนเอง ไม่เพียงรองรับแผนเผชิญเหตุ แผนป้องกันประเทศ และตรวจสอบความพร้อมของกำลังพลเท่านั้น จะเป็นการยืนยันประสิทธิภาพอาวุธหลักของหน่วย โดยเฉพาะรถถังแบบ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ที่จัดหาจากสหรัฐเข้าประจำการมาแล้ว ยี่สิบ ปี และผ่านการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอดคล้องกับการพัฒนากำลังรบ และการปรับโครงสร้างหน่วยทหารม้า ไม่ใช่กองทัพเรือเท่านั้นที่จัดหาอาวุธจากจีน อย่างเรือดำน้ำชั้นหยวนที่ได้ลงนามทำข้อตกลงไปแล้ว แต่กองทัพบกก็เป็นเหล่าทัพแรกๆ ที่จัดหาอาวุธจากจีน โดยเฉพาะรถถังแบบ วี ที สี่ ที่จะเข้าประจำการปลายปีนี้ กองทัพบกมีแผนปรับปรุงหน่วยทหารม้าครั้งสำคัญ รองรับการปลดประจำการรถถัง เอ็ม สี่สิบเอ็ด ที่ใช้งานมาแล้ว ห้าสิบห้า ปี จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง คัน ซึ่งกระจายอยู่ตามกองพันรถถังของกองทัพภาคต่างๆ โดยแผนจัดหารถถังใหม่ทดแทนรถถัง เอ็ม สี่สิบเอ็ด แบ่งเป็น สอง ระบบ คือรถถังออฟพลอตจากยูเครน ซึ่งเข้าประจำการแล้ว ยี่สิบ คัน และกำลังจะเข้ามาเพิ่มอีก ห้า คัน รวมทั้งมีแผนจัดหาต่อเนื่องอีก ยี่สิบสาม คัน รวมเป็น สี่สิบแปด คัน แต่แผนการจัดซื้อที่ผ่านมาต้องล่าช้า เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบภายในยูเครน ขณะที่อีกส่วนหนึ่ง กองทัพบกได้ลงนามจัดซื้อรถถัง วี ที สี่ จากจีน เมื่อปีที่แล้ว ยี่สิบแปด คัน และปีนี้อีก สิบ คัน โดยจีนยืนยันจะเร่งจัดส่งรถถัง วี ที สี่ ให้ไทย ปลายปีนี้ ซึ่งเร็วกว่าสัญญาที่กำหนดไว้ภายใน สอง ปี เพื่อบรรจุที่กองพันทหารม้าที่ หก จังหวัดขอนแก่น และกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนที่สองระยะที่สองที่เราดำเนินการก็คือไปดูของจีนนะซึ่งจริงๆในขั้นตอนนี้เรามีคณะกรรมการไปดูทุกประเทศนะครับเปรียบเทียบกันสี่ประเทศก็คือจีนรัสเซียยูเครนและก็สิงคโปร์ในท้ายที่สุดคณะกรรมการก็เลือกของจีนและเท่าที่ไปดูที่โรงงานเองอะไรเองในระบบการส่งกำลังบำรุงอะไรก็ดีในระยะยาวเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็ข้อตกลงสุดท้ายก็คือการมาสร้าง ศูนย์เพื่อดูแลในเรื่องอะไรในพื้นที่ของเราเอง
แผนจัดหารถถังแบบ วี ที สี่ จากจีน จะส่งผลให้กำลังรบประเภทรถถังของกองทัพบกไทย ก้าวเข้าสู่ยุคที่ สาม อย่างสมบูรณ์มากขึ้น ตามหลักสากลที่แบ่งรถถังเป็น สาม ยุค ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน โดยรถถังยุคที่ สาม เน้นเพิ่มขีดความสามารถการยิงที่รวดเร็ว แม่นยำในนัดแรก และการรบในเวลากลางคืน เช่นรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอบรามของสหรัฐ ที เก้าสิบ ของรัสเซีย และ วี ที สี่ ของจีน ที่จะเข้ามาเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพบกไทย ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ThaiPBS รายงาน